ดูแล้วซื้อเป็น หกสิบ วิกับ เอ ลำปาง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้มาสอนวิธีในการดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฮั้ววัดกลางวังเย็นปีสองสี่หกหนึ่งบริเวณหูขวาตรงนี้จะมีขีดคมๆเล็กๆครับจะเป็นขีดเล็กๆขีดออกมาตรงบริเวณข้างหู ตรงบริเวณโบตรงนี้ครับจะมีขีดข้างในโบคมๆเลยครับ เห็นไหมครับจะเป็นร่องขีดในโบคมๆครับตัวอักขระตรงนี้จะมีเส้นซ้อนข้างในสองเส้นเส้นซ้อนข้างในคมๆครับตัวลักษณะลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้ข้างๆนี้จะมีเส้นซ้อนนูนขึ้นมาเห็นไหมครับเส้นนูนซ้อนขึ้นมาพลิกด้านหลังมานะครับตรงรัศมีครับจะมีเส้นวิ่งแตกลงมาขีดตรงนี้ครับ คำว่าวัดกลางวังเย็นครับตรงกอไก่ตรงนี้นะจะมีรอยนูนตรงบนกอไก่ครับนะครับรอยนูนตรงนี้ ตัวอักษรตรงนี้จะมีเส้นวิ่งแตก ตัวนะมีเส้นขีดผ่ากลาง นี่ครับขีดผ่ากลางถ้าองค์ไหนมีรอยปลิ้นตรงนี้เยอะๆนะครับตามขอบเนี่ยมีโอกาสแท้เก้าสิบขอบจะเป็นลักษณะขอบเรียบนะครับเห็นไหมทางซ้ายและขวานะครับนะจะเป็นรอยปั๊มฉีกไปถ้าเป็นรอยปั๊มตัดก็คือเกเลยนะครับนะใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นนะครับนะ
เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ